สำหรับในรีวิวนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะหมวกอีกหนึ่งรุ่นนะคะถือว่าเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะคะที่เปิดตัวมาในปี 2021 เลยนะคะเอาใจแฟนๆคลาสสิกนิดนึงนะคะอย่าหาหมวกขี่ชิลๆนะคะและที่สำคัญค่ะหมวกต้องไม่ซ้ำใคร cool ๆแน่นอนแต่มีหนึ่งรุ่นมาแนะนำกันค่ะแอบกระซิบกันนิดนึงที่สำคัญราคาเปิดตัวมาน่ารักด้วยราคาเบาๆแน่นอนค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ มาแนะนำกันค่ะสำหรับหมวกแบรนด์ BRG นะคะหลายท่านน่าจะทราบหรือว่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะกับเจ้าหมวกแบรนด์นี้ก็มีจำหน่ายมาแล้วเนอะประมาณ2โมเดลใช่ไหมคะเราก็เคยจำหน่ายกันไปแล้วแล้วก็โมเดลล่าสุดคือหมวกเปิดหน้าแต่โมเดลเปิดตัวใหม่ต้อนรับสำหรับปี 2021 ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเป็นตัวโมเดล Retro ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เอาใจสายคลาสสิกกันเลยทีเดียวนะคะจะเห็นว่าทรงนี้ค่อนข้าง cool เลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญนะคะเจ้าตัวนี้เปิดราคามาได้อย่างน่ารักมากๆค่ะคุณบอกเลย คุณลองทายกันดูดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้ในใจดีกว่าว่าราคาเนี่ยจะเปิดตัวเท่าไหร่นะคะกับหมวกทรงแบบนี้แล้วก็กระซิบกันนิดนึงนะคะสำหรับเจ้าหมวกตัวนี้จะมาพร้อมกับชิวใส สำหรับชิวต่างที่หมุนอวดความหล่อกันอยู่เนี่ยแต่ขออนุญาตติดอวดความหล่อกันนะคะหมวกจะมาพร้อมกับชิวใสแบบนี้กันเลยนะคะเปิดตัวราคามาเพียง 2,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับในรุ่นเรโทรมาพร้อมกันให้เลือกกัน3โทนสีเลยนะคะย้ำกันนิดนึงนะคะว่าเจ้ารุ่นนี้มาพร้อมกับชิวใสแบบนี้นะคะและถ้าคุณอยากหล่อคุณสามารถซื้อชิวแต่งเพิ่มได้นะคะชิวแต่งก็จะมีเป็นชิวปลอดทองนะคะราคาเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะและชิวดำเข้มๆหล่อๆหมวกสีดำติดชิวดำเข้าไปเพิ่มความหล่อให้หมวกได้นะในราคา500 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับเจ้า3โทนสีนะคะก็จะมาพร้อมกับสีดำเงาแล้วก็สีดำด้านและตัวนี้นะคะก็เป็นสีโทนพิเศษก็จะเป็นสีเทาดีกว่านะคะสำหรับการรีวิวทุกครั้งนะคะแต่พยายามปรับเรื่องของค่าสีแล้วก็แสงเนี่ยให้ใกล้เคียงกับหมวกให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ก็ยังมีความแตกต่างกันเล็กน้อยจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์หน้าจอที่คุณลูกค้าดูด้วยค่ะอันนี้ก็แอบกระซิบกันนิดนึงนะคะสำหรับเจ้าตัว BRG นะคะ มีจุดหนึ่งที่น่ารัก เอ๊ะ อันนี้แอบชอบดีกว่านะคะสำหรับเจ้าโลโก้ BRG ค่ะ ถ้าหลายท่านเนี่ยอยากได้หมวกแบบ plain ๆเรียบๆสไตล์คลาสสิกนะคะ BRG ก็น่ารักมากค่ะว่าเจ้าตัวโลโก้คุณสามารถจะลอกออกได้ เป็นไง เท่ไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ die cut คุณสามารถแกะลอกออกได้เลย ไม่มีผลกับวัสดุนะคะ คุณก็จะได้หมวกแบบเรียบๆ cool ๆแบบไม่มีโลโก้บนหมวกค่ะ แอบย้ำกันนิดนึงนะคะสำหรับชิวดำตัวนี้นะคะ ขออนุญาตติดเพื่ออวดความหล่อกันนะคะ สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ ราคา 500 บาทนะคะสำหรับชิวดำตัวนี้ค่อนข้างเข้มกรองแสงได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มาแนะนำกันดีกว่าค่ะสำหรับเจ้า Retro ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเบื้องต้นเลยนะคะ แล้วก็ออกแบบมาตอบโจทย์แฟนๆสายคลาสสิกสายวินเทจเลยนะคะสำหรับเจ้าทรงนี้ใส่แล้ว cool เท่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะแน่นอนค่ะในเรื่องของมาดูกันเรื่องของการระบายอากาศนะคะในช่วงบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูนะคะช่องลม ก็ทั้ง2ด้านเนอะก็ค่อนข้างใหญ่แหละนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นสไตล์ของหมวกคลาสสิกเนี่ยก็การใช้งานเนอะผู้ใช้งานขับขี่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ขับความเร็วสูงๆหรืออะไรอยู่แล้วนะคะเน้นขับขี่ cool ๆแบบหล่อๆนะคะ แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะก็ถือว่าการระบายอากาศนะคะภายในก็ถือว่าทำได้ดีนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะชิลเนี่ยค่ะ การออกแบบดีไซน์เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องเล็กนะคะ แต่มาดูเรื่องการเก็บงานแล้วก็รายละเอียดกันค่ะคุณ ชิวนะคะรุ่นนี้ก็จะมีความหนาพิเศษเลยทีเดียวนะคะ ชิวออกแบบมาโค้ง เข้ากับตัวขอบหมวกแล้วก็ดีไซน์ได้เป็นอย่างดีนะทำให้หมวกเพิ่มความหล่อมากขึ้นเลยมากกว่าชิวธรรมดาเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะ ชิวตัวนี้ก็ถือว่า หนาทีเดียวนะแต่ชอบนะคะ นี่ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจตำแหน่งการเปิดชิวจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ตำแหน่งการเปิดชิวจริงๆถ้าซูมใกล้ๆจะเห็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเอาไว้เหมือนเป็นกิมมิคตัวล็อกชิวสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ มาเปิดชิลกันนะคะสำหรับตำแหน่งการเปิดชิลจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ จะขยับค่อนข้างจะไม่ได้ง่าย เพราะว่าชิลออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนิดนึงเนอะนะคะสำหรับการติดตั้งชิลปลอหรือชิลดำก็จะออกแบบมาค่อนข้างแนบชิดกว่าชิลใสนิดนึงเนอะนะคะ ก็จะจับบริเวณตรงนี้ค่อยๆขยับ แล้วก็ขยับตรงนี้ จริงๆเสียงจะไม่ได้ดังมากนะคะ แต่ว่า <laughs> อยู่ใกล้ไมค์เดี๋ยวดูรีวิวตกใจอุ๊ยทำไมเสียงเปิดชิวดังจังไม่ใช่นะอยู่ใกล้ไมค์นิดนึงอ่ะขยับให้ดู แต่ชิวก็จะมีความหนืดนะคะคือด้วยการออกแบบชิวเนี่ย ค่อนข้างจะหนาเป็นพิเศษ มาดูที่จุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้กันบ้างนะคะ ด้วยความที่ว่าการออกแบบของเจ้ารุ่นนี้เป็นคลาสสิกหรือวินเทจแหละ เพราะฉะนั้นการออกแบบนะคะสำหรับตัวแต่เองที่ลองอ่ะแต่รู้สึกชอบมาก feeling เมื่อลองสวมใส่ เนื่องจากว่าการออกแบบธรรมชาติโดยปกติของเจ้าหมวกคลาสสิกกลุ่มแบบนี้จะเน้นเรื่องหมวกสวมใส่สบายๆหน่อย แล้วก็พื้นที่ภายในแบบกว้างๆหน่อยค่ะ ก็จะเน้นเรื่องของความสวมใส่สบายแบบเป็นหลักเลยนะคะ ตามแบบ original เลยโดยตรง แต่ในบางครั้งเนี่ยเมื่อเราใช้งานขับขี่แบบในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของ เสียงลมที่ค่อนข้างเข้ามาเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าตัวเนี้ยส่วนตัวเองอะแต่คิดว่าเอ้ยค่อนข้างชอบ feeling นะ อารมณ์การออกแบบหมวกภายในอะเก็บค่อนข้างดีทำให้รู้สึกว่าแนบกระชับเข้ากับโครงหน้ากลิ่นอายจริงๆอะก็ไม่ได้หนีกับหมวก full face หรือหมวกสปอร์ตแบบทั่วไปเท่าไหร่ในกลุ่มเริ่มต้นนะคะต้องย้ำนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นให้ความรู้สึกเมื่อเราสวมใส่เข้าไปแล้วค่อนข้างจะแน่นกระชับ ค่อนข้างที่จะเก็บลมเก็บเสียงได้ดีนะคะ จะไม่เหมือนในบางตัวที่แบบโล่งๆกว้างๆหรือบางท่านกังวลเรื่องเสียงลมอันนี้ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะอย่างที่เด็กเกริ่นเปิดชิวหน้าให้คุณดูเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เรื่องของการออกแบบชิวหน้าก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยเรื่องของการลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ภายในค่ะคุณ มาดูกันต่อนะคะสำหรับความหล่อของหมวกแล้วนะคะ อีกหนึ่งจุดก็สำคัญนะคะในการเลือกหมวกมาดูที่วัสดุกันบ้างนะคะ เจ้าวัสดุตัวนี้นะคะใช้วัสดุตัว ADVANCED ABS SHELL นะคะ ก็จะมีความเหนียวแข็งแรงแล้วก็ทนต่อแรงกระแทกด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีเป็น one shell คือเปลือกหมวกนะคะมี 1 ขนาด แต่เจ้าขนาดหมวกนะคะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แบบดูใหญ่มากหรือว่าดูเล็กมากนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ด้วยการออกแบบเป็นสไตล์คลาสสิกเนอะก็จะออกแบบมาโค้งนะเป็นแบบเรียบๆจริงๆก็จะมีแบบ detail นิดนึงเนอะตัวนี้เห็นไหมก็จะมี detail แบบว่าความเป็นคลาสสิกนิดนึงนะคะ มาให้คุณทั้งสองด้านเนอะแล้วก็ตัวช่องลมนะคะช่องลมก็ถือว่าโอเคเลยนะค่อนข้าง cool ทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่า การออกแบบมีความเป็นคลาสสิกเนอะก็จะตัวนี้นะคะสามารถถอดเปลี่ยนชิลได้ง่ายไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะท่านใดรู้สึกว่ามันจะยากไหมก็ไม่ต้องกังวลก็เปลี่ยนไม่ยากนะคะจริงๆ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะคะชิลเนี่ยชิลต่างเนี่ยค่ะค่อนข้างจะแนบชิดกับตัวของตัวขอบหมวกได้เป็นอย่างดีเลยด้านบนเนี่ยนี่แหละค่ะเหตุผลที่เกริ่นไปตอนต้นละที่จะช่วยเรื่องของการเก็บลมเก็บเสียงได้ดีมากขึ้นค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับท่านใดที่สวมใส่แว่นสายตาน่าจะมีคำถามในใจใช่ไหมคะว่าทรงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะเป็นบีบเข้าเนอะแบบนี้ จะสวมใส่แว่นสายตาได้ไหมหรือว่าการออกแบบภายในเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องเล็กนะคะแต่การออกแบบทั้งแต่ชอบแหละค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดเลยนะคะจริงๆแต่คิดว่ารุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่แล้วออกแบบมันรองรับสำหรับท่านที่สวมใส่แว่นสายตาอยู่แล้วนะคะชุดนวมนะคะบริเวณตรงนี้มีการเว้ามาให้อยู่แล้วนะตรงนี้สำหรับท่านที่สวมใส่แว่นสายตาสามารถขยับขาแว่นสวมใส่ได้ แต่ความยากง่ายยังคงเหมือนเดิมเนอะจะขึ้นอยู่กับขาแว่นด้วยเช่นกันนะคะแล้วสำหรับท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเปลี่ยนชิลแบบนี้นะคะอยากจะใช้ชิลใสเหมือนเดิมที่ติดมาให้นะคะถ้ากลางวันเนี่ยค่ะมีความจำเป็นแต่ก็แนะนำว่าก็คุณสามารถเลือกสวมใส่แว่นกันแดดได้ด้วยเช่นกันเนอะ มาดูกันต่อที่นวมภายในกันบ้างนะคะมาเริ่มจากบริเวณนี้นะคะการออกแบบดีไซน์ตัวนี้นะคะก็ตรงขอบก็โอเคเลยทำได้ดีนะคะเป็นความเป็นคลาสสิกนะคะตัวนี้นะคะก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นใช่ไหมคะว่าจริงๆการออกแบบนวมตัวนี้ออกแบบมาเน้นเรื่องของการใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันให้คุณด้วยนะคะการออกแบบตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเป็นแผ่นปิดใต้คางซึ่งหมวกคลาสสิกส่วนใหญ่ก็จะเน้นแบบโล่งๆใช่ไหมคะแต่พอมาใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วมันก็จะเจอเรื่องเสียงลมแหละตัวนี้ก็เลยออกแบบมามีแผ่นปิดใต้คางให้คุณด้วยนะคะชุดนวมบริเวณตรงนี้นะคะก็ดีไซน์เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะและบริเวณตรงนี้ก็เป็นตัวนวมผ้านะคะ ในบริเวณส่วนที่เป็นขอบตัวนี้นะคะ นอกจากดีไซน์ที่เน้นเรื่องของความสวยงามให้คุณแล้วนะคะ ก็เน้นเรื่องของการใช้งานที่คงทนด้วยเนอะเพราะว่าจะเป็นส่วนบริเวณตัวตรงขอบด้านขอบตัวนี้เนอะนะคะ เวลาเราจับแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราวางเนี่ยก็จะช่วยลดเรื่องของความมอมแมมเนี้ยมีมาให้ด้วย เดินเส้นด้ายนะคะ ก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนิดนึงเนอะนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ นวมก็ออกแบบมาเน้นเรื่องของเข้าโครงหน้า มีความนุ่มแล้วก็กระชับแบบจับโครงหน้าแบบพอดีเลยเนาะนะคะแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับระบบคลิปล็อกเพราะเป็นหมวกที่เน้นการใช้งานสะดวกสบายเป็นหลักนะคะทำให้คุณใช้งานได้อย่างรวดเร็วนี่เลยนะคะ นวมผ้าตัวนี้นะคะก็ออกแบบมาแห้งไวด้วยเช่นกันนะคะทำให้คุณสวมใส่สบายมากขึ้นค่ะ มาดูที่มาตรฐานกันบ้างนะคะ มาตรฐานรุ่นนี้นะคะ ผ่านมาตรฐานมอกผ่านมาตรฐาน ECE 22.05 และมาตรฐานDOTให้คุณด้วยเช่นกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าท่านใดที่ดูมาจนถึงนาทีนี้แล้วนะคะแล้วกำลังตัดสินใจด้วยกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ แต่แอบกระซิบนิดนึงได้ไหมคะว่าเจ้าตัวนี้มาไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยดีกว่านะคะสำหรับท่านใดที่คิดว่ากำลังจะเป็นเจ้าของตัวนี้อยู่ สามารถเลือกสีเลือกไซส์ได้นะคะ ตอนนี้เข้ามายังครบอยู่นะคะ และสำหรับไซส์นะคะก็มีให้เลือกเลยค่ะไซส์ S M L XL ค่ะ เรียบร้อยกันแล้วนะคะสำหรับข้อมูลครบๆในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่ไม่ไกลเรียนเชิญที่ร้านแวะมาเลือกลองได้เลยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่ไกลแนะนำสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่มีบริการดูแลแพ็คอย่างดีจนถึงมือคุณลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้เตยก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมในคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก่อนจากกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ฝากกด subscribe แต่นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปใหม่นะคะช่วงนี้หมวกออกใหม่เพียบเลยค่ะ บอกเลย เราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ